สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ผมคัดเอาประเภทหางนะครับ หางกระบอกแกนมีหักบ้าง <laughs> ไม่หักบ้างนะครับนี่ นะครับ ขายนะครับ นี่เตรียมมัดให้แล้วเนี่ย นะครับมีงอมาลอดงอดแงดบ้างนะครับ แกนมีบ้างหักบ้างออกนะครับบางอันก็มีหัวเกียร์ไม่มีหัวเกียร์ เจมส์ครับ เอามารูสีเขียวมาใส่ให้หน่อยตัวหนึ่ง เดี๋ยวแถม พอดีต้องคัดออกบ้างครับ มันเยอะไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เผื่อได้12 ล้านก็ ต้องซื้อของเข้ามาอีกชุดหนึ่งอันนี้เป็นมารูลานไฮบริดนะครับ ไปใส่หัวเกียร์หน่อยนะครับ 24/7 แกนฟันก็ยังสวยนะ คือเครื่องทำหมดแล้ว แต่ตัวนี้มีปัญหาตรงที่ไปขัดเสื้อเอาหน่อยนะ จริงๆผมก็เก็บไว้ทำอะไรแหละ แต่ว่าเดี๋ยวมันเยอะเนี่ยที่ตัวทำอะไรเราเก็บไว้ละ ตัวนี้ไปขัดเสื้อมันเหมือนกับว่า เสื้อ มัน ไอตีนเสื้อเนี่ยมันแคบพอขึ้นบนมันจะพองอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันจะดังกึกกักกึกกักเวลาดึงสตาร์ทนะครับ แต่ว่าข้างในสวยหมดละ นี่ เดี๋ยว ชุดนี้ อันนี้ดีหมดนะ ดึงได้ไฟมีอะไรหมดนะไฮบริดด้วยนะ เพียงแต่ว่าไปขัดเสื้อหน่อยแล้วก็หัวเกียร์มาเติมก็ใช้ได้เลย นะครับ ตัวนี้เอา 2,000 บาทรวมส่งนะครับ หมดเนี่ยครับ หมดเนี่ย 2,000 บาทรวมส่ง นี่ แกะแยกอะไรขายก็น่าจะได้อยู่นะ นี่หัวเกียร์เคียวตัวนี้ดีอยู่เลย นะครับ อันนี้ก็ดี อันนี้ดังหน่อย อันนี้ดีนี่นะครับ โอเค 2,000 บาทนะครับ ชุดนี้รวมส่งนะครับ ใครชอบก็ปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไอ้นี่อีก เนี่ยจะขายแยกพวกนี้อีกนะครับ ก็ขายตัวละพันละพันละพันก็ว่ากันไป นะครับ มันติดนะ เนี่ยอย่างเนี่ย KT อย่างเงี้ยเนี่ย ติดแน่นอนนะครับ เนี่ย พวกเนี้ย อันนี้ก็ติดแล้วเห็นไหมมันแค่ไม่มีแบตเตอรี่ เราเคยทำรีวิวไว้แล้ว ส่วนเรียวบิคอยไฟเสีย นะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นเสื้อเป็นรอยนะครับ ไปขัดเสื้อหน่อยติดเลย ลูกสูบเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วลานเบาเป็นรหัส3แรง แล้วก็มีพวก ตัวนี้จะเป็น อันนี้ก็คอยเสียนะ อันนี้ก็เป็นอะไรไป อันนี้ก็ติดนะครับ มีโรบินไปตัวหนึ่ง นะครับ ก็ไม่ต้องคิดมากครับ สายปั้นก็ตีเป็นอะไรไปก่อน แต่มันปั้นขึ้น นี่อย่าง KT เนี่ยเติมน้ำมันล้างคาบูติดแน่นอน นะครับ ก็เดี๋ยวจะแยกทำเป็นกองกองขายไปนะครับ ขายถูกๆไปเลยนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจกองนี้ก็ 2,000 บาทนะครับ รวมส่งให้เรียบร้อยครับพี่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ